สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันเนาะจ้าสำบายดีกันบ่ มื้อนี้รถก็เพิ่งจะกลับมาจากตลาด walmart กันเด้อจ้าไปตลาดกันดึกโพด3 ทุ่ม รอบแรก เลยที่ไปตลาด walmart ใน 4 ปีเด้อถนนโล่งมากแล้วพนักงานกำลังจัดของกันเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยเด้อว่ารถได้หยังมาแหน่เพราะว่าในช่วงปีนี้เนาะค่าแรงมันขึ้น พวกข้อยก็เลย plan ใช้ต่อ week จาก100เหรียญนะจากปีที่แล้ว ปีนี้ก็100เหรียญขึ้นไปถึง200เหรียญอยู่ใน limit 200เหรียญต่ออาทิตย์นะถ้าเกิดว่ามีแพมเพิร์สของเมลินารวมเข้ามาตัวเนี้ยเนาะถ้าเกิดว่าข้อยอยากได้หยังแบบพิเศษนะ มันเพิ่นก็สิ plan ไว้อยู่200เหรียญต่ออาทิตย์เด้อจ้ะตรงเนี้ยนะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ารถได้หยังมาแหน่มื้อนี้หมดไป124เหรียญก็ถือว่าอยู่ใน limit ต่ออาทิตย์ของพวกข้อยที่ limit ไว้เนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าได้หยังอันดับแรกอะเนี่ยเลยเด้อสปาเกตตีเนาะ แล้วก็ ตัวทูน่านี่เด้อ ตัวนี้เป็น buffalo ทูน่านี่เป็นของ Starkist เด้อ แซ่บหลาย นะเพราะว่าเราบอกว่าแซ่บนะเอามาใส่ไอ้ สลัดให้เพิ่นเนาะแล้วก็มาใส่แซนด์วิชให้เพิ่นตัวเนี้ยก็แซ่บแซ่บเด้อ เนี่ยแซ่บหลาย นะผู้ใดบ่เคยกินลองไปซื้อมากินเด้อจ้ะ นะ แล้วก็แซลมอนของเพิ่นนะ ตามจริงบ่ต้องซื้อก็ได้นะเพราะว่าแซลมอนมันมีอยู่2ถุงแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งยังบ่ทันได้ใช้เลยนะ เพิ่นก็หอบซื้อมาไว้เพิ่นย้านแซลมอนขาดเพิ่นมักกินเพราะว่าคนเป็นเบาหวานเหมาะสำหรับแซลมอนมันเป็นแบบ อาหารที่แบบเบาๆเนาะบ่หนักท้องแล้วก็ไปได้ไอ้หอยแมลงภู่มาเด้อจ้ะมันมี2แพ็คอยู่ข้างในเด้อถุงละ4เหรียญนะถ้าผู้ใด อยากกินไอ้หอยแมลงภู่รสชาติหวานสดคือกันเด้อจ้ะมักหลายตัวนี้แล้วจากกิฟเนาะสำหรับ เด็กแรกเกิดก็กินได้คนเฒ่าคนแก่หรือผู้ใดก็กินได้แต่ว่าเพิ่นซื้อมากินเนี่ย เบาหวานเพิ่นลงแล้วเพิ่นบ่สามารถกินข้าวได้มันก็จะกลืนกรึกผสมน้ำตาลลงไปนะเพิ่นก็สิกินได้เด้อจ้ะ แล้วตัว ข้าวตัวนี้นะเป็นของ Knorr ข้าวตัวนี้สิเป็นรสไก่เด้อจ้ะ เป็นรสข้าวผัด เป็นรสบรอกโคลีนะ แล้วก็เป็นรสไก่ตัวนี้กินได้2คนเด้อจ้ะ ครอบครัวหนึ่งอะพอดีเลยนะคะ
So I can eat.
ซื้อมาให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิมากินข้าวหอมมะลิกับเฮามันหลายก็บ่ได้ มันเปลือง <laughs> บ่แม่นดอก เพราะว่าข้าวหอมมะลิเฮาอะน้ำตาลมันหลายแม่นบ่เพิ่นก็สิมากินบ่อยกับเฮาบ่ได้แล้วก็สิได้ลิปตันไอทีตัวนี้เป็นสำหรับคนเบาหวานเด้อจ้ะนะแซ่บแซ่บเด้อจ้ะตระกูลเบอร์รี่เนาะแล้วเพิ่นก็สิได้เป๊ปซี่มานะ diet คือกันของบ่มีน้ำตาลเด้อจ้ะสำหรับคนเบาหวานเนาะเป๊ปซี่เพิ่นได้มา2ขวดแล้วตัวนี้นะเราก็ได้มาใส่กับไอ้แซลมอน grill เด้อจ้ะทุกคนข้าวโพดหวานข้อยซื้อมาไอ้เนี่ยใส่กับ butter แล้วก็น้ำตาลนะเมริน่ามักตัวเฟรนช์ฟรายตัวนี้ซื้อมาแบบสองสไตล์สองรสชาติเด้อจ้ะเฟรนช์ฟรายนี่ตัวดั้งเดิมนะตัวเพิ่นมักตัวดั้งเดิมแล้วก็มื้อนี้ไปได้ปลานิลมาเด้อจ้ะ3โต12เหรียญแล้วก็เป็นไก่สไลด์นะคะสำหรับเบาหวานโดยเฉพาะส่วนมากจะเป็นแต่ของเพิ่นนะมีแต่ของเพิ่นก็เป็นน้ำสลัดเด้อจ้ะตัวนี้แซ่บแซ่บอิตาลีนะอิตาเลียนนะคะบ่แม่นอิตาลีอิตาลีอิตาเลียนเนาะจ้ะนะแล้วก็เล่นะของเราเรามักกินเนี่ยค่ะอันนี้บ่ค่อยเค็มนะจ๊ะรสบ่ให้เพิ่นกินเค็มเนาะมันไปทำลายไอ้ตับไตเพิ่นแล้วก็ตัวบาร์บีคิวเนี่ยบาร์บีคิวนี่จะเขียนบอกว่าบ่มี sugar ด้วยจ้ะ original เนาะแล้วก็ Coffee Mate น้ำมันพืชนี่เป็นของผักเด้อจ้ะสิบ่มีไขมันสังเกตเบิ่งบ่หนาวขนาดใดก็บ่มีไขมันสกัดมาจากผักแล้วก็ถั่วกินถั่วดีเด้อจ้ะคนเป็นเบาหวานกินถั่วดีแล้วก็ขนมปังเด้อจ้ะขนมปังตัวนี้มันก็จะผสม butter มาเรียบร้อยแล้วเด้อผสมเนยมาแล้วเรียบร้อยมันก็จะแซ่บกินเปล่าๆก็แซ่บเด้อจ้ะ มะเขือเทศนะสำหรับเรา ข่อยก็ร้อยไปตำส้มเรื่อยล่ะ เรากินบ่หมดดอกคนเดียว แล้วก็ตัวนี้ ไอ้แตงดองเนาะ คนกินเบาหวาน คนเป็นเบาหวานกินบ่ค่อยได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเมลิน่ามักกิน ตอนท้องข่อยเอาแตงดองนี่แหละ ไปจิ้มพริกเกลือ เพราะว่ามันสิออกเปรี้ยวๆ ก็แตงกวานะ มื้อนี้ได้มาหาลูกเนาะ แตงกวาบ่ค่อยสวย แอปเปิลสีแดงซื้อมาให้เมลิน่าด้วยจ้ะ แต่ว่าพ่อเมลิน่าบ่กินเนาะ นี่ตัวแอปเปิลเขียวของเราเนาะ มีคนถามรถว่า แอปเปิลเขียวน่ะเพิ่งจะรู้นะว่า มันซอยเบาหวานได้ มันซอยลดเบาหวานได้ แอปเปิลเขียวบำรุงเลือดเด้อจ้า แอปเปิลแดงเนี่ย เพิ่มน้ำตาลนะแอปเปิลเขียวเนี่ยถึงว่าสิมีน้ำตาลแต่ก็มีบ่มากนะ มันสิบำรุงเลือดเด้อ ตัวเนี้ยถึงซื้อมาให้เรา เราถึงกินได้นะ แม่นหยังดอก คนเฮาก็ต้องการเลือดแม่นบ่ไปหล่อเลี้ยงสมองไปหล่อเลี้ยงร่างกายแม่นบ่ทุกคน ตัวเนี้ยหลายๆคนถามกันเข้ามาว่าเอ้าเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าแอปเปิลเขียวเนี่ย มันซอยลดเบาหวาน ถามว่ามันซอยลดเบาหวานบ่มันบ่ได้ซอยลดเบาหวานตรงนั้น มันซอยเพิ่มเลือดนะคะแล้วมันบ่มีน้ำตาลเยอะนะ มันสิเข้าไป หล่อเลี้ยง ร่างกายเฮาเลือดเฮาเพิ่มเลือดให้เฮาไปหล่อเลี้ยงร่างกายไปหล่อเลี้ยงสมอง ตัวนี้เนาะ เท่าที่ว่าหมอได้คุยกับ ข่อยมาแล้วก็ให้ใบตาราง list อาหารของเราว่าต้องซื้ออิหยังแหน่ต้องมีอิหยังแหน่ผลไม้ตัวนี้มีประโยชน์อิหยังแหน่เขาจะบอกสรรพคุณมาหมดเลย ตัวนี้เนาะจะให้เบาหวานอ้วน หรือว่าจะให้เบาหวานผอมก็สิมีตารางกินอาหารให้เฮาว่าเฮาสิกินเวลาใด เฮาสิกินเที่ยงหรือว่าเฮาสิเอามื้อนี้มากินเที่ยงมื้อนี้มากินแลงอยากได้เบาหวานผอมหรืออยากได้เบาหวานอ้วน ตัวนี้นะ บ่แม่นว่าโรดมาเฮ็ดให้ผัวมั่วๆซี้ซั้วเด้อจ้ะ ก่อนสิเฮ็ดอาหารให้คนที่เป็นเบาหวานนะ จะต้องเข้าไปคุยกับหมอเด้อจ้ะ หมอก็จะให้ตาราง list อาหารมาแล้วก็จะบอกเราว่า ควรจะช็อปตัวนี้นะสำหรับคนเบาหวานควรจะกินตัวนี้นะบ่ควรจะกินตัวนี้นะ เขาก็จะบอกสรรพคุณผลไม้อาหารทุกโตมาหมดเลยว่ามันซอยอิหยังแหน่ มันช่วยอิหยังแหน่ แล้วเอามาเฮ็ดสลัดเนี่ยใส่อิหยังแหน่ แล้วก็ผลไม้เนี่ยให้เขากินได้แค่กี่อย่างตัวนี้เนาะ บ่แม่นว่าโรสมานั่งเว้ามั่วๆซี้ซั้วนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะถ้าหมอเขาดูแลเขาแคร์จริงนะคะ เขาจะเรียกภรรยา เขาจะถามสามีเลยว่า ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวให้เธอกิน เขาจะบอกว่าเมียของฉันเฮ็ดกับข้าวให้ฉันกินเช้าเที่ยงแลงตัวเนี้ยเขาก็จะเรียกเขาไปคุยแล้วเขาก็จะให้ใบ list มา หรือว่าซั้นเขาก็จะฝากใบ list มาบางคลินิกเขาก็จะฝากใบ list มาตัวนี้นะคะในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญกับคนป่วยนะ เพราะว่าเราก็บ่อยากเฮ็ดอาหารให้เพิ่นกินซี้ซั้วแม่นบ่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพิ่นเป็นหยังไปน็อกเป็นหยังไปเดี๋ยวลูกเขาจะเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยฆ่าพ่อเขาจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดให้กินจั่งซั้นจั่งซี้รู้ว่าเป็นเบาหวานก็ยังเฮ็ดตัวนี้ให้กินจั่งนั้นจั่งซี้เรากลายเป็นผู้ร้ายนะคะฆ่าคนโดยบ่รู้ตัวเนาะตัวเนี้ยก็จะเป็นตราบาปกับเรานะคะได้แครอทมานะคะ แครอทนี่จะเอามาตำส้มนะจ๊ะบ่ได้ซื้อมาให้เลาเนาะเรามีแครอทน้อยๆของเราอยู่นะคะ ยังเหลืออยู่เนาะจากอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็จะได้กีวีมานะคะ กีวีนี่ก็บำรุงเลือดนะ เมลินามักกินหลาย แล้วก็พ่อเมลินาก็มักกิน แต่ว่าบ่ได้มักกินคือกันได้งามาแล้วเด้อจ้าเฮ็ดขนมไข่หงส์ที่ใดบ่มีงาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลืมงาตลอด ไข่หงส์ลืมงาเคยเห็นบ่เนี่ยข้อยได้งามาแล้วเด้อจ้าจะเฮ็ดขนมให้เมลินาเนาะเป็นขนมไข่นกกระทากับไข่หงส์นะคะ เพราะว่ามีถั่วแดงอยู่นะคะนะจะเฮ็ดตัวนี้เนาะให้เมลินาเพิ่นกินนะ เพราะว่าเมลินาเพิ่นมัก ก็ได้นมมากระติกหนึ่งแล้วจ้ะแกลลอนหนึ่งเนาะนมแอลมอนด์ของเพิ่นสิขาดบ่ได้นะนมแอลมอนด์นี่จะเป็นรสวานิลลานะคะบ่มีน้ำตาลเด้อจ้ะก็หมดแล้วเนาะก็งวกซ้ายงวกขวาก็หมดแล้วเนาะมีแค่นี้เด้อจ้ะแล้วก็จะมีหัวใจของเมลิน่าเนาะหัวใจวันวาเลนไทน์นะคะมื้ออื่นเป็นวันวาเลนไทน์ก็เลยซื้อให้ลูกนะก็ได้กุหลาบมา3ดอกนะคะก็เลยให้พ่อเมลิน่าไปดอกหนึ่งบอกว่ามื้ออื่นเลาอายเลาบอกว่าฉันรู้ก็เลยบอกว่าเอาไปเอาไป ฉันสองดอก เธอดอกหนึ่ง ลาวก็อายเนาะ พ่อเมลีนา หลายๆ คนถามว่า พ่อเมลีนาเนี่ย เป็นคนสวีทบ่ พ่อเมลีนาบ่แม่นคนหวาน บ่แม่นคนสวีทเด้อจ้ะ จะบ่สนใจในเรื่องสวีท จะบ่สนใจในเรื่องหวานนะ พ่อเมลีนาจะเป็นคนปากหมา คือแม่มันเนี่ยล่ะจ้ะ <laughs> คือแม่เมลีนาเนี่ยล่ะจ้ะ ปากหมาๆ เว้าตรงๆ เว้าโผงผางนะคะ เป็นคนหัวดื้อรั้นคือกันเนาะ ก็สิเป็นแนวนี้ แต่ว่าลาวเนี่ย ถ้าลาวเค็ม ลาวเค็มอีหลีเด้ ถ้าลาวบอกว่าจะเก็บเงิน ก็คือเก็บเงินอีหลีเด้ จะไปเบกกระเป๋าลาว จะไปเปิดกระเป๋าลาว หรือว่าจะไปใช้เงินลาวที่ว่าสิเก็บเพื่ออนาคตบ่ได้เด้ ลาวเป็นคนจริงจัง ลาวเป็นคนหวงของนำ แล้วลาวแบบเข้มอีหลีนะคะ เข้มอีหลี เกลือน่ะนะ ยังเรียกพี่เลยเด้อจ้ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ดุดายกับครอบครัวเนาะ กับโรส กับลูกจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้ดุดาย ถ้าเกิดว่า เอ้ย เฮาอยากได้เสื้อผ้า เฮาอยากช็อปนะ เฮาอยากได้ตัวนี้นะ เพิ่นสิพาไป กะเงินเพิ่นนั่นแหละ กับบัตรเพิ่นนั่นแหละที่รูดให้นะคะ เนาะ โรสบ่ได้ใช้เงินของโรสนะคะ บางครั้งโรสก็เหลือโตนลาวเนาะ ลาวได้เงินเดือนมา ไหนจะค่าบ้าน ไหนจะบิลนะคะ บิลสามบิล สี่บิล ห้าบิล หกบิลนะคะ บิลละ 100 นะทุกคน แล้วไหนจะเอามาจ่ายค่าช้อปปิ้ง ค่าตลาดเนี่ย ทุกอาทิตย์นะ แล้วเงินเก็บลาวก็สิบ่พอจั่งซี้เนาะ ก็เหลือโตนเฮา ก็เหลือโตนเฮา ก็เหลือโตนเพิ่น ไอ้เฮาก็เลยใช้บัตรของขวัญนะคะ ที่เพิ่นให้มาเมื่อมกราเนาะ ก็ใช้บัตรของขวัญนั่นแหละที่ลาวให้มาเนาะ โรสก็เลยใช้ตัวนั้นในการซื้อเสื้อผ้าโรส ซื้อเครื่องนงเครื่องในโรสจั่งซี้แหม ถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าของลูกเนาะ เพิ่นก็จะใช้บัตรของเพิ่นนั่นแหละ ใช้เงินของเพิ่นนั่นแหละจ่ายนะคะ ถามว่าเฮามีบัญชีนำกันบ่ เฮามีบัญชีร่วมกันนะคะ บัญชีร่วมกันเนี่ย มันเป็นเงินของภาษีที่เฮาได้คืนมาจั่งซี้ เพิ่นสิบ่แตะ ข้อยก็สิบ่แตะ ต่างคนต่างคุยกันบอกว่า เก็บไว้ยามฉุกเฉิน เก็บไว้ให้ลูกนะ ก็สิเห็นเงินโชว์ขึ้นทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็สิมีเงินภาษีคืนกลับมาจั่งซี้ ข้อยก็สิบ่แตะนะ เพิ่นก็สิบ่แตะ มันก็สิเพิ่มขึ้นทุกเดือน ทุกเดือน ทุกปีนะ เพราะว่าเฮาบ่แตะเลยจั่งซี้ แม้กระทั่งเงินภาษีของลูกที่ได้มา ก็ยังบ่พากันแตะ รถบ่แตะ ลาวก็บ่แตะนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราคุยกันแล้วว่า เงินตัวเนี้ยมันคือเงินกองกลางในยามฉุกเฉินนะ มันคือแบบเงินกองกลางอนาคตลูกนะ จั่งซี้ ลาวสิบ่แตะ ลาวสิใช้แต่เงินเดือนลาว เงินบัญชีลาวจั่งซี้ ลาวก็จะใช้เงินบัญชีของโรสจั่งซี้แหม ผัวก็หยุดให้เงินเดือนแล้วเด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าสิย้ายบ้านเนาะ เพิ่นก็เลยอยากสิเก็บเงินตรงนี้ บางทีแบบเจ้าของบ้านอะขอเบิ่งสเตทเมนต์เด้อจ้ะ มันก็เลยแบบว่าหยุดให้เงินเดือนนะ โรสก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ โรสก็ยังมีเงินของโรสใช้อยู่ ยังมีเงินเดือนยูทูบของโรสอยู่จั่งซี้แหม แล้วก็เงินขายไส้กรอกของโรส โรสก็ได้มานะ แล้วเงินที่เพิ่นให้ไว้แต่ก่อนโรสก็บ่ได้ใช้นะจ๊ะ โรสก็เก็บเนาะ เก็บอย่างเดียวเด้อค่ะ แล้วก็เงินไอ้น่ะ เงินแบบหลวงให้มาเนาะ เงินหลวงซ่อยเหลือ โรสก็ยังเก็บเด้อจ้ะ โรสบ่ค่อยได้ใช้นะ ยิ่งมาเฮ็ดรับออเดอร์ไส้กรอกขาย แฮ่งขี้เหนียว แฮ่งเค็ม บ่อยากจ่ายนะ ไปเนี่ย ไปขนาดไปซื้อของเสื้อผ้าให้ตัวเองนะ โรสบอกสามีว่าเธอบ่ต้องจ่ายดอก เก็บไว้ยามย้ายบ้าน เวลาเราย้ายบ้านจั่งซี้มันใช้เงินเยอะ เดี๋ยวให้ฉันใช้บัตรของขวัญที่เธอให้ฉันมาปีใหม่ก็แล้วกัน มันมีเงินอยู่ แล้วฉันยังบ่ทันได้ใช้มัน เพิ่นก็เลยบอกโอเค คันซั้นก็จ่ายแต่ของลูกก็แล้วกันนะ ก็เหลือโตนเพิ่นอยู่เด้ ไหนเพิ่นจะมาผ่อนโทรศัพท์ให้เราก็ยังผ่อนบ่หมดเด้อจ้ะ แล้วไหนแบบ ก็ยังว่าห้าหกบิลน่ะ บิลละ 100 กว่า ไหนจะมาต่อรถอีกนะ ต่อ พ.ร.บ. รถอีกสองคันนะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงแบบ ช่วงต้องเก็บ ช่วงต้องจ่ายออกเนาะ ก็เหลือโตนลาวนะคะ โอเคค่ะ ก็มาแชร์ชีวิตให้ฟังเด้อค่ะว่าไลฟ์สไตล์มันเป็นจั่งใดเนาะ การใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกานี่คือแบบเรียวๆ เพียวๆ เลยเด้อจ้ะ ในการซื้อของเนาะ สิอยู่จั่งใดให้มันอยู่รอดนะคะ ถ้าอยู่ผู้เดียวนี่บ่ต้องคิดหนักเลยเด้อจ้ะ ถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ย ในการซื้อของเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเนาะ เราบ่รู้ว่าอนาคตในมื้อข้างหน้ามันสิเกิดอิหยังขึ้น บางทีเพิ่นอาจสิป่วยหนักจั่งซี้ โรสเว้าถึงครอบครัวโรสเนาะ บางทีลาวอาจสิป่วยหนักจั่งซี้ ก็ยังมีเงินฉุกเฉิน ยังมีเงินสำรองไว้เป็นทุนให้เราได้ต่อไปจั่งซี้ เป็นกำไรให้เราได้ต่อไปนะ ถ้าเราบ่เป็นหยังเลยก็ลูกนะคะ ก็ยังมีทุนให้เขาได้ต่อไปเนาะ เพราะเราเห็นความลำบากของเรามาแล้วว่ามันเป็นจั่งใด ก็อยากให้ลูกได้เห็นความลำบากน้อยที่สุดเด้อจ้ะ ไปแล้วเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เนาะ โรสไปแล้วเด้อจ้ะ น้ำมันพืชตัวนี้บ่มีไขมันเด้อจ้ะ กินแล้วสุขภาพดีเนาะ เป็นน้ำมันพืชสกัดจากผักนะคะ สังเกตว่าหนาวๆ จั่งซี้ -12 ก็ยังบ่เป็นมันเด้อจ้ะ เอาไปวางไว้ข้างนอกก็ยังบ่เป็นมันเนาะ ไปแล้วเด้อจ้ะ บ๊ายบาย